มาหาเห็ดกันค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกเดียว ปลวกใหญ่ แค่ดอกเดียว เกือบจะเละตุ้มเปะแล้วนะคะ เนี่ย โอ้ย ใหญ่มากค่ะ ดีโตใจ นี่ค่ะ เจออีกแล้วนะคะ ขาใหญ่ค่ะ ดอกตูมตูม จึงทม อีกแล้วนะคะ ดอกหนึ่ง เห็ดถูกฝนไม่ค่อยสวยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดแป้งค่ะ ดอกเล็กๆ ไม่ใหญ่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ดอกนี้ก็ดอกเห็ดแป้งอีกนะคะ ดอกเล็กๆ นี่อีกค่ะ เล็กมาก เห็ดแป้งอีกค่ะ ดอกเล็กมาก มากค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย แล้วนะคะ เรียงกันละลุยจ้ะ เน่า เน่าเลยนะคะ ไม่เอา น้ำหมากค่ะ น้ำหมาก กำลังสวยค่ะ ดอกนี้ ตัวนี้ก็กำลังเล็กๆอยู่ เล็กก็เอานะคะ หากินยากค่ะ อันนี้ก็อีกดอกนะคะ เล็กนิดเดียว น้ำหมากอีกแล้วค่ะ สีแดง เล็กขนาดนี้จะเอาไหมเนี่ย เอาก็เอา ข้าวแป้งค่ะ ดอกเล็กๆ โอ้ย ค่ะ ต้องมาอีกแล้วค่ะ โอ้ย เดินกว่าจะเห็นดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย ขาหลาก นี่อีกดอกค่ะ เห็ดแป้งพี่น้อง แต่ดอกน้อยๆ พี่น้องเอ๋ย ก็นึกว่าเห็ดกิน หลงดีใจ บักคัก ที่ไหนได้ เห็ดเม่า ขาวจานปาน ปิ้งตะหมู วาย อยู่ไหนอีกเนาะ เห็ด เห็ด เออ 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 ปุ๊บ ปุ๊บ เอ้ย น่าเลียว โอ้ย ข่อยก็บ่เห็น ข่อยก็บ่เห็น เห็นแต่เห็ดเขาบ่กิน ก็ย่างว่าแหละเนาะ มันก็เหลือแหละเนาะ เห็ดเขาบ่กิน เออ อันเห็ดกินเขาก็เก็บไปเมิดแหละเนาะ จ้า อีกดอกหนึ่งจ้า ขาใหญ่ค่ะ ขาใหญ่ ตุ่มตุ่ม อันนี้ก็ละลุยเฮ้ย แต่นี่เน่าแล้วมั้งนี่ เน่าแล้วมั้ง พี่น้องเอ้ย นี่ก็ลูกมัน เห็ดไข่ เห็ดไข่ สองดอก ตูมตูม ขาใหญ่ ขาใหญ่ ตะไคร้ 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 เห็ดไข่ เห็ดไข่ ต่อค่ะ นี่อีกแล้วค่ะ ปวกแดง นี่ค่ะ สามดอกค่ะ เกือบจะเละแล้วนะคะ ว้าว ทำละลุยเฮยเกิดเอ้ย ค่ะ ว้าย หัก ว่าแล้วมันจะเละแล้ว มันก็เลยหักเพราะ โอ้ย หลังจากที่หาเห็ดไม่ได้นะคะ ก็มาเก็บยอดบวบ ขอเพื่อนไว้แล้ว ขอเพื่อนไว้ถ้ามาเก็บเห็ดแล้วออกมา ขอเก็บผักนะ เพื่อนเขาว่าเก็บได้เลยจ้า นี่เลยค่ะ สวยๆ ผัก ยอดบวบงามๆ เอาไปจิ้มกับน้ำพริกปลาทูค่ะ เสียงเพื่อนจะมาตัดหญ้านะคะ เสียงเครื่องตัดหญ้าอยู่ไกลนิดนึง ดอกยอดอวบๆ ใหญ่ๆ ค่ะ สวยค่ะ สวยมากค่ะ ผัก นี่ค่ะ เพื่อนเขาปลูกหญ้านะคะ หญ้ารูซี่ค่ะ สวยมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโพน เขาก็เลยเอาเมล็ดบวบมาปลูกให้มันขึ้น สวยจริงๆ ค่ะ ยอดบวบ โอ้ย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  ล้มล้มล้ม โอ้ย เก็บไม่ถึง ยอดสวยๆ เห็ดก็ได้แค่พอป่นนะคะ ไม่ได้แกง ได้ไม่ถึง 10 ดอกค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โห ยอดสวยๆ อวบๆ ทั้งนั้นเลย เขาคนขยัน ที่เขาเยอะ เขาก็เลย นี่ค่ะ